สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาลูกค้าทุกท่านมาชมรถ Vellfire ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ มีชื่อรุ่นว่า Vellfire Z Premier Hybrid นะครับผม รุ่นนี้เนี่ยเรามีทั้ง 2 สีเลยนะครับผมทั้งสีดำและสีขาว 2 รุ่นนี้เนี่ยมีไฮไลท์กันที่ภายในแตกต่างกัน 2 สีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันว่าภายใน 2 รุ่นนี้แตกต่างกันอย่างไร มาในส่วนของคันแรกครับผมสีดำ Vellfire นะครับตัวใหม่ล่าสุด ตัวนี้เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับอย่างที่เห็นครับด้านหน้าของ Vellfire โฉมใหม่เนี่ยค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์มาก ตรงนี้เนี่ยจะเป็นรมดำนะฮะเป็นโครเมียม แล้วก็ไฟเนี่ยจะไม่ได้เป็น 2 ชั้นเหมือนเวอร์ชันเก่าแล้ว จะเป็นคล้ายๆไฟเอาผาดแต่จะมีไฟทับทิมตรงนี้ฮะไฟเลี้ยวไฟ daylight เป็นแบบตัดเพชรเลยค่อนข้างจะสวยครับผม แล้วก็อย่างที่เห็นครับ รถค่อนข้างจะสวยมี skirt มีอะไรติดคือแทบจะไม่ต้องแต่งอะไรมาเลยครับผม หลายคนอาจจะถามว่าทำไมรอบนี้เป็นสัญลักษณ์โตโยต้าต้องบอกก่อนว่าโฉมใหม่เนี่ยเขาเอาสัญลักษณ์มาอยู่ตรงข้างประตูครับผม โลโก้ของพวก Alphard Vellfire จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมด อย่างที่เห็นครับผม รุ่นนี้เนี่ยแตกต่างกับโฉมก่อนหน้านี้โดยสิ้นเชิงก็คือล้อแม็กครับผมค่อนข้างจะสวยหลายคนชอบมากล้อแม็กของ Vellfire ตัวใหม่ตัวนี้ก็คือเป็นขอบ 19 นิ้ว เป็นโครเมียมนะฮะแต่เป็นโครเมียมที่แบบออกดำๆนิดนึงสวยสำหรับโฉมใหม่ล่าสุดนะฮะนี่เลย จะเป็นกล้อง 360 ตรงนี้ค่อนข้างชัดมาก แล้วก็พ่อบ้านแม่บ้านบางคนงงเอ๊ะมันเปิดหรือมันปิดมันอะไรเขาโตโยต้าทำออกมาใหม่ล่าสุดเลยคือดูสัญลักษณ์เลยฮะจะเปิดจะปิดนี่จะเปิดก็กดปุ่มนี้ จะปิดก็กดปุ่มนี้ ง่ายๆอย่างนี้เลยครับผมบางทีดูยาก แล้วก็ลายเส้นข้างรถอย่างที่เห็นครับค่อนข้างจะเหมือนสายฟ้าตรงนี้เลยจะเป็นอย่างนี้ฮะฟึบมาแล้วก็ slope ลงจนมาถึงด้านหลังครับเพื่อแก้ปัญหาเวลาเราเปิดรถเนี่ยเมื่อก่อนเราจะกดตรงนี้ แล้วบางทีเราถอยหลังไม่ทัน อันนี้เนี่ยเขามีให้มากดด้านข้างรถ ตรงนี้ฮะจะเปิดด้านหน้ากดปุ่มนี้ จะปิดก็กดปุ่มนี้ ตรงนี้จะมีทั้งซ้ายและขวาทั้งสองฝั่งนะครับ โดยที่เราไม่ต้องกังวลว่าเราจะเปิดแล้วเราจะโดนรถตีใส่เราผมสาธิตให้ดู จะเป็นประมาณนี้ฮะกดค้างก็จะมีเสียงเหมือนเดิมครับ เนี่ยฮะถ้าเมื่อก่อนเราจะต้องถอยมาค่อนข้างเยอะเพื่อ เราจะได้แบบไม่โดนประตู แต่ในความเป็นจริงเวลาเราใช้งานบางทีมันมีรถจอดอยู่ด้านหลังเราหลบขนาดนั้นไม่ได้ เราก็มายืนข้างประตูรถแทน จะปิดก็อย่างนี้เหมือนเดิม ไม่ต้องเดินออกไป ยาวเหมือนแต่ก่อน ง่ายๆอย่างนี้เลยครับผม และอีกส่วนหนึ่งด้านหลังเนี่ยถ้าลูกค้าเห็น ไฟอะไรต่างๆเนี่ย ยังคงเป็นแบบฉบับของ Vellfire อยู่ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนปีกนกขึ้นไป แล้วก็ด้านหลังนี่ฮะก็จะมีชุดสเกิร์ตที่ติดมาจากโรงงานค่อนข้างจะสวยมาก ไม่ต้องทำอะไรเลยครับผม และคันนี้เนี่ยอย่างที่เห็นครับเป็น HEV เป็นระบบไฮบริดเวอร์ชันใหม่ของ Toyota Vellfire รุ่นนี้เลย มาในส่วนของภายในอย่างที่ผมเรียนไว้ครับว่า Vellfire ทั้ง2สีของเราเนี่ย และ2คันนี้มีความแตกต่างกันในเรื่องของภายในจริงๆ คันนี้อย่างที่เห็นครับ ภายในจะเป็นสีดำดำสนิทเลย แต่จะแซมด้วยสีน้ำตาลทอง เนี่ยฮะทั้งหมดทั้งขอบประตูเนี่ยฮะก็จะเป็นน้ำตาลทอง แม้แต่ตรง พนักพิงตรงนี้ฮะตรงคล้องสาย belt ก็จะเป็นสีน้ำตาลทองทั้งหมด อันนี้คือของคันที่เป็นภายในสีดำนะฮะ มาในส่วนของซันรูฟครับผม คันนี้โฉมใหม่ของ Vellfire เนี่ยเขาไม่ได้เป็นแบบกระจกเปิดออกไปเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เพราะว่าแบบนั้นน่ะเสียงมันจะเข้ารถเยอะเวลาลูกค้าขับกันเร็วๆ โฉมใหม่นี้เขาเลยแก้มาใหม่ก็คือเหมือนสไตล์รถยุโรปเลยครับ กระจกจะเปิดไม่ได้แล้วนะครับ แต่ตัวตรงนี้เนี่ยจะเป็นม่านไฟฟ้าแทนเนี่ยอย่างเงี้ยครับ ก็จะเลื่อนปิดในส่วนของซันรูฟ แล้วก็จะเปิดก็กดอย่างนี้เหมือนกันง่ายๆ และด้านข้าง โฉมเก่าจะเป็นการดึงขึ้นไปเกี่ยวบางทีเกี่ยวกันได้บ้างไม่ได้บ้าง จะมีปัญหาต่อการใช้งาน อันนี้เขาจะมีปุ่มกดตรงนี้ หรือจะกดจากตรงนี้ก็ได้เนี่ยที่เขียนว่าไซส์ ก็จะเป็นด้านข้างของฝั่งนี้นะครับ เวลาลงเนี่ยก็จะ ลงทั้งฝั่ง ทางด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับ แต่ในแต่ละตำแหน่งของที่นั่งจะมีตัวนี้ขึ้นมา เราสามารถเปิดแยกได้เนี่ยครับ ด้านหลังก็ยังคงปิดอยู่ ด้านหลังเขาก็จะมีสวิตช์ตรงนี้เหมือนกันแต่อยู่ด้านหลัง ค่อนข้างจะดูหรูหรามากขึ้นครับ แล้วก็เรื่องไฟที่ลูกค้าถามว่าไฟแบบเปลี่ยนสีได้อะไรอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับผม อยู่ตรงนี้เลย อันนี้จะเหมือนเป็นไฟแบบบ้านสมัยใหม่ที่ให้ไฟอยู่ในผนัง มันจะยิงลงมาตรงนี้แล้วสีจะไม่สว่างจนเกินไปผมลองเปลี่ยนสีให้ดู เนี่ยฮะ หลายคนงงว่าเอ๊ะอันนี้มันไฟรถไม่ใช่เหรอแล้วไฟสีแบบเมื่อก่อนอยู่ไหนอยู่ตรงนี้ครับด้านข้างเลย เปิดปิดแอร์เปิดปิดไฟอยู่ด้านบนทั้งหมด จะเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งอย่างที่ผมเมื่อกี้นี้เราพาไปดูด้านหลังด้านหน้า โฉมเก่าจะไม่มีช่องเสียบอะไรเลยอันนี้นี่จะอยู่ตรงนี้เลยครับ เป็น Type C ทั้งสองที่นั่งเลยครับผม และในส่วนของ เบาะต้องบอกก่อนว่าปุ่มกดต่างๆจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับผม มีปรับเบาะร้อนเบาะเย็นปรับตรงนี้ได้หมด วัสดุของหนังนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นวัสดุของหนังนัปป้าแท้ 100% เลยนั่งสบายนิ่ม นั่งได้นานตลอดการเดินทางแน่นอนครับผมและอีกจุดหนึ่งกิมมิคเล็กๆของ Vellfire โฉมนี้ ผมมองว่ามีประโยชน์นะครับเพราะบางทีเรามีสมมุติเราเป็น เจ้าของกิจการอันนี้เราสามารถเก็บที่พวกแปรงหรือ ที่แว็ก เอาไว้ลงรองเท้าหรือเวลาเราจะออกงานเรามีที่ทำความสะอาด หรือเราจะเป็นเก็บอะไรที่แบบ ไม่ได้สมควรจะอยู่ที่สูงนะครับ ก็มาอยู่ตรงนี้ได้ มีทั้งสองฝั่งนะฮะ ฝั่งนี้ก็มี อันนี้ก็เป็นช่องแอร์หลังนะครับ ปลั๊กไฟมีเหมือนเดิม อันนี้ถังขยะ ทำมาดูดีกว่าเดิม อันเดิมถังขยะจะอันใหญ่เลย อันนี้ถังขยะจะลดไซส์ลงมานิดนึง แต่เพิ่มเติมคือช่องพวกนี้เขาจะมี ที่ให้เก็บจะไม่เป็นปลั๊กเหมือนสมัยก่อนที่มา ลอยๆ แล้ว อันนี้จะอยู่ในนี้เลยค่อนข้างสวย นี่ครับ interior ภายในก็จะ อย่างที่เห็นเลยครับ จะเน้นเป็นสีดำ ผสม น้ำตาลออกทองทองที่ใส่แว่นตรงนี้นี่เขาให้สำหรับครอบครัวจริงๆ มีทั้งตรงกลางและด้านหลังสำหรับใส่แว่น ไม่ใช่มีแค่ที่ใส่แว่นสำหรับคนขับอย่างเดียวนี่คือคนนั่งก็มีที่ใส่แว่นด้วยนะครับผมหลักๆจะมีประมาณนี้ครับผมของ ห้องโดยสารตอนกลางนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของด้านหน้าคนขับ กันนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูกัน มาในส่วนของห้องโดยสารด้านหน้าสุดเลยนะครับ ในส่วนของคนขับเลยต้องบอกก่อนว่าค่อนข้างจะดู แน่นขึ้น จากโฉมเก่าที่จะดูโล่งๆ อันนี้จะดู มั่นคงแข็งแรงและดีไซน์ด้านข้างเนี่ยเหมือนปีกนกเลยสวยครับ เดินด้วยเนี่ย ขีบสีน้ำตาลออกทอง อย่างที่เรียนครับคันนี้คือโฉมใหม่ ทุกอย่างคือการดีไซน์ใหม่หมด แม้กระทั่ง จออย่างที่เห็นเลยครับผมค่อนข้างจะใหญ่มาก และภาษาเนี่ยไม่ได้มีแค่อังกฤษอย่างเดียว จีนเกาหลีญี่ปุ่นมีหมด แต่เดี๋ยวเรา มาให้ลูกค้าดูในส่วนของฟังก์ชันรถก็ไม่ยากครับ ก็มาที่รูปรถนี่เลยฮะนี่ครับ คือฟังก์ชันทั้งหมด ของรถที่มีเพิ่มขึ้นมานะครับผม หลักๆก็จะคล้ายๆของเดิม แต่ที่จะแตกต่าง ก็จะเป็นตัว นี้ครับ Safe Exit Assist ก็คือเวลาเราเปิดประตูเนี่ย เมื่อก่อนเราต้องดูกระจก อันนี้เราไม่ต้องดูเพราะเดี๋ยวเขาจะมีสัญญาณเตือน แล้วก็จะร้องอยู่ในรถด้วยว่ามีรถกำลังจะมานะฮะดูจากภาพให้ดีจะเป็นการเปิดประตูนะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาละเอียดมากยิ่งขึ้นก็คือ ตัวฝั่งนี้ครับนี่ฮะ แต่ปิดเอาไว้อยู่ ตัวนี้เนี่ยก็ จะเหมือนจะคอยสแกนรถระหว่างขับขี่ ให้ละเอียดมากยิ่งขึ้น คือสแกนรอบรถเลย ระหว่างที่เรากำลังเนี่ยฮะอย่างตามชื่อเลยครับ ตัวนี้จะใช้งานได้ตอนที่รถวิ่งเท่านั้นนะครับผม ก็จะคอยตรวจสอบรถรอบข้าง แล้วก็จะขึ้นเตือนที่หน้าปัดรถตรง คนขับเลยนะครับผม นอกนั้นเนี่ยจะเป็นฟังก์ชันที่คล้ายๆเดิมพวก lane keep อะไรพวกนี้ก็มี ตัวอ่านป้ายจราจรแบบเวอร์ชันเก่าก็มีครับผม ส่วนนี้ก็เวลาเจอคนก็เหมือนเบรกให้อัตโนมัติตอนเราถอยนะครับผม รถคันนี้มี 360 องศา เป็นระบบกล้องรอบคันของ Vellfire โฉมใหม่ ก็ จะอยู่ตรงนี้เลยครับ เราเข้าเกียร์ปุ๊บ เดี๋ยวเราเข้าเกียร์ถอยก่อนดีกว่า ก็จะเป็นประมาณนี้เลย สามารถปรับได้นะครับ ชอบแนวไหน เนี่ยฮะ หรือ จะเห็นมุมกว้างมุมไกลได้หมด และในส่วนของด้านหน้าเนี่ยฮะ สำหรับเราก็จะเลี้ยวตามพวงมาลัยนะฮะ และกล้องค่อนข้างจะชัด และอย่างที่ผมบอกมันเป็น 360 เนี่ยฮะ ก็จะเห็นอยู่ฝั่งนี้ และในส่วนของด้านหน้าก็มีเช่นกัน นี่ฮะ ก็จะเห็นรถ แล้วก็เห็นตรงนี้ทั้งหมด แต่ทีนี้เนี่ย คันนี้อย่างที่ผมเรียนครับ เนื่องจากว่าเป็นโฉมใหม่ เรามีตรงนี้แต่ลูกค้าอาจจะเห็นลำบากมันเป็น Heads Up Display จะ แสดงแถบสถานะ ขึ้นมาที่หน้าตัวรถเลยครับผม เนี่ยฮะเราก็ปรับได้จะเอาขึ้นเอาลง จะเอาสูงต่ำแค่ไหนเนี่ยฮะ จะเห็นที่หน้าปัดด้านหน้าตรงนี้เลย จะแสดงความเร็วทุกอย่างขึ้นกระจกอีก ส่วนหนึ่งก็คือจุดชาร์จครับผม ตัวนี้ก็เขาเน้นเป็นที่ USB Type C คือโฉมใหม่เลย จะแยกระหว่างข้อมูลและการชาร์จจะอยู่ตรงนี้นี่ฮะสองส่วนนี้จะทำงานคนละฟังก์ชันกัน หัวเกียร์ก็จะเป็นหัวเกียร์แบบเล็กๆ เป็นเกียร์ไฟฟ้า และที่สำคัญก็คือโฉมที่แล้วลูกค้าถามกันมาว่าที่ชาร์จ wireless บางคันมีบางคันไม่มี แต่โฉมใหม่เนี่ย มีทุกคันครับผม จะอยู่ที่ตรงนี้เลย สามารถเอาโทรศัพท์ที่รองรับระบบการชาร์จแบบไร้สายไปวางได้เลยครับผม อีกจุดหนึ่งอยากให้ลูกค้าลองดูนะครับ คันที่มี Heads Up Display ที่แสดงแถบสถานะต่างๆ ขึ้นกระจกเนี่ย พวงมาลัยเขาจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ จะเหมือนเป็นสัมผัส จะไม่ได้เป็นปุ่มกดขึ้นขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวา จะเป็นอย่างนี้เลย เนี่ยถ้าเกิดผมกดเนี่ยมันจะขึ้นที่ อย่างอันนี้ผมตั้งให้มันสูงขึ้น ถ้ามองในตำแหน่งเดียวกับผมจะเห็นเลยฮะ Cruise Control เนี่ยต่างๆ จะกดตรงนี้หมดเลย เนี่ยจะ on จะ off ได้หมด แต่ก็จะโชว์ที่หน้าจอเพื่อให้การขับขี่เราไม่ต้องก้มมาดู พวงมาลัย แต่ถ้าคันไหนที่ ไม่มี Heads Up Display ปุ่มพวกนี้จะเป็น Analog นะครับ จะเป็นแบบปุ่มกดตึ๊ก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  อันนี้จะเป็นเหมือนสัมผัส นะครับ สังเกตง่ายๆ แล้วพวงมาลัยก็จะมีลายไม้อยู่ตรงนี้นะฮะ นิดหนึ่ง แล้วก็มาในส่วนของ ตรงนี้ครับ กระจกก็ยังเป็น Inner Mirror เหมือนเดิมครับ ก็กดปุ๊บ ก็จะเป็นวิดีโอมองออกไปเลย ปิดก็ง่ายๆครับ กลับมา แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าเวลาใช้รถเอาผ่านแล้วเนี่ย มักจะชอบใช้ กระจกหลังแบบนี้มากกว่า เพราะชัด แล้วก็มันไม่สะท้อนแสงด้วย แล้วก็ตรงด้านหน้าครับ เพิ่มเติมคือปุ่มกดตรงนี้ จะควบคุมการเปิดปิดทั้งคันเลย อย่างอันนี้ฮะ ด้านข้างไซส์ก็คือม่านทั้งคันของฝั่ง ของทั้งสองฝั่งเลยไม่ได้ฝั่งไหนฝั่งหนึ่ง จะอันนี้ผมเปิด ถ้าปิดเนี่ยฮะก็จะปิดทั้งคัน ด้านหน้าจะเป็นการควบคุมทั้งคันนะครับ ส่วนอันนี้ ข้างบนเป็นซันรูฟ จะเปิดจะปิดก็อย่างนี้เลยก็จะเป็นทั้งคันเหมือนกัน ควบคุมจากตรงนี้ได้ทั้งหมดเนี่ยฮะเปิดประตูข้างซ้ายขวาประตูฝาท้ายด้านหลัง ตรงนี้ก็ ทำมาใหญ่ขึ้นครับ เปิดก็จะมีไฟ แน่ประมาณนี้ ปิดก็จะไฟก็จะดับไปนะครับผม ตรงนี้จะบังแดดได้ค่อนข้างดีเพราะค่อนข้างใหญ่ใส่การ์ดได้นะครับ อะไรที่ใช้ประจำเอาเสียบช่องนี้ได้ ต้องบอกว่าการตกแต่ง ตรงห้องโดยสารตอนหน้าเนี่ยต้องบอกว่าโดยส่วนตัวผมชอบนะครับ เพราะว่า ดู เหมือนยานอวกาศขึ้น สวยขึ้น ดูดีขึ้น ดูโอบกระชับขึ้น แต่สำหรับหลายคนอาจจะมองว่ามันเล็กลงจริงจริงๆแล้วมิติตัวรถคันนี้ ใหญ่กว่ายาวกว่าโฉมเก่านะครับ ลูกค้า ค่อนข้างจะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ดีไซน์เบาะดีไซน์คอนโซล จนถึงแผงประตูตอนกลาง ต้องบอกก่อนว่าสวยจริงๆครับคันนี้ ในส่วนของ Vellfire โฉมใหม่ตัวนี้เนี่ย มาในส่วนของ Vellfire Z Premier Hybrid อีกคันหนึ่งของเรานะครับ ที่เป็นสีขาวคันนี้ก็จะแตกต่างกับสีดำอย่างสิ้นเชิงก็คือ ถ้าเมื่อกี้นี้ใครชอบแนวแบบดุดันก็ต้องสีดำแต่ถ้าสีขาวก็อย่างที่เห็นเลยครับ จะดูสวยหรูไปอีกแบบหนึ่งแต่ด้วยความที่ว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Vellfire เขาก็ยังคงแอบมีความเป็นสปอร์ตอยู่ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีดำแต่สีขาวก็จะให้ความเรียบร้อยมากขึ้น อย่างที่เรียนครับภายนอกเป็นลักษณะประมาณนี้เลยขอบ 19 นิ้ว ไฟจะเป็นประมาณนี้ ด้านหลังก็จะคล้ายๆกับคันสีดำที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เลย แต่คันนี้ไฮไลท์ของเขาจริงๆอ่ะอยู่ที่สีของภายใน สีของเขาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าสวยมากๆ ถ้าเทียบกับสีดำคันเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราพาลูกค้าไปชมด้านในกัน มาในส่วนของภายในครับ อย่างที่ผมบอกไฮไลท์ของ Vellfire อีกหนึ่งคันของเราที่ผมบอกว่าภายในเขาแตกต่างจากคันสีดำเมื่อกี้นี้ยังไง ต้องบอกว่าอย่างที่ลูกค้าเห็นเลยครับ ภายในเขาจะเป็นสีน้ำตาล ออกแดงๆนิดนึงค่อนข้างจะสวยมาก ถ้าใครแบบเบื่อ สีดำนะครับ ต้องบอกก่อนว่าภายในคันนี้กินขาดคันสีดำเลย เพราะว่าจะเห็นรายละเอียดของเบาะเยอะขึ้น และจะทำให้รถดูไม่ได้อึดอัดมากขึ้น เพราะว่าภายในเป็นสีที่สว่างขึ้น แผงประตูก็จะ ไม่ได้ดำสนิทเห็นไหมฮะจะออกตรงนี้ก็จะออกน้ำตาลอยู่จะไม่ดำเหมือนกับคันสีดำจะออกน้ำตาลแต่เป็นน้ำตาลเข้มมากอันนี้จะเป็นน้ำตาลสว่าง จะค่อนข้างสวยมากครับผม หลักๆจะ เป็นในเรื่องของสีสันภายในครับผมในส่วนของหนังก็เช่นเคยครับผมเหมือนเดิมเลยเป็นวัสดุหนังนัฟฟ่าที่ให้การนั่งที่นิ่มนวลนั่งสบายตลอดการเดินทางแน่นอนครับผม ตรงนี้เองก็เหมือนกัน มี Heads Up Display เหมือนกันตรงนี้จะเป็นเหมือนระบบสัมผัสตรงพวงมาลัยนะครับผมด้านหลังแล้วก็ด้านท้ายสุดเป็นสีแบบเดียวกันทั้งคัน แล้วต้องบอกว่าสีนี้เพิ่มความหรูหราและความสบายตามากกว่าคันสีดำอยู่พอสมควรเลยสำหรับลูกค้า ที่ชอบภายในสว่างๆนะคันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตอบโจทย์ครับเป็นยังไงบ้างครับลูกค้าหลังจากที่เราพาลูกค้ามาชมรถ Vellfire ทั้ง2คันของเราทั้งสีขาวสีดำและภายในทั้งภายในสีดำและภายในสีน้ำตาล ว่าลูกค้าชอบแบบไหนมากกว่ากันหรือลูกค้าท่านไหนกำลังสงสัยว่าสีไหน อยากเห็นตัวจริงเนี่ยสามารถมาดูที่โชว์รูมของเราได้เลยนะครับเรามีทั้ง2สีและภายในทั้ง2สีเลย แต่ผมมั่นใจว่าถ้าลูกค้ามาเนี่ย ต้องชอบทั้ง2คันแน่นอนเพราะ2คันนี้ และ2สีนี้มีความแตกต่างในเรื่องของเอกลักษณ์ของรถค่อนข้างมากสุดท้ายนี้ต้องบอกก่อนว่าลูกค้าท่านไหนสนใจเนี่ย สามารถ walk in เข้ามาได้เลยหรือจะติดต่อมาทางเพจ Facebook หรือจะโทรเข้ามาทางเบอร์ออฟฟิศก็ได้ ทางผมยินดีให้คำแนะนำหรือจะนัดเข้ามาดูรถก็ได้เช่นกันครับผมยังไงฝากเอาไว้ด้วยนะครับลูกค้าสนใจไงติดต่อมาได้เลยครับผม สวัสดีครับ